มีคนถามเข้ามาว่า อั่น น้องหงฝากท้องอยู่โรงพยาบาลเสียจักบาท
โรงบาลบ่
แม่น
โรงบาลน้องหงฝากครรภ์ฟรีเพราะว่าใช้สิทธิ์สามีเนาะ
แม่น
สิทธิ์
ก็ L A ขีด O ถ้าต่อกันก็เป็นลาวจ้ะ
เลโอ
จ้ะ
น้องเลโอ
น้องเลโอ ก็ชื่อนี้ก็ได้ใช้เทิงผู้หญิงผู้ชายก็ได้ ผู้ใดเกิดก่อนผู้นั้นก็ได้ใช้
ผู้ชายน่าจะเหมาะกว่าเลโอ
แม่นบ่ แต่ว่าในท้องนี่ให้เป็นผู้หญิงเด้อ สบายดีสวัสดีครับ
สบายดีสวัสดีจ้า
มื้อนี้เอารถมาเปลี่ยนกรองดีเซลครับ
จ้ะ บ่ได้พ้อหน้าพ้อตากันโดนแล้วเพราะว่าอ้ายเพิ่นเข้าเวรมื้อสวย
จ้ะ จ้ะ มื้อนี้ก็สิมาอัปเดตค่าใช้จ่ายที่น้องหงฝากครรภ์เนาะครับ
จ้ะ
เพราะว่ามี เอฟ ซี ถามเข้ามาทาง TikTok แล้วก็ทางแชตเนาะครับ
จ้ะ
ก็เดี๋ยวสิมาให้น้องหงอัปเดตให้ฟังครับว่ามีค่าใช้จ่ายหยังแหน่
เอาคุณแม่อ้วน
เสียจักบาทเนาะ ก็สิเอาตั้งแต่อยู่โรงพยาบาลเนาะครับ เพราะว่าที่ไปคลินิกก็บ่นับรวมเนาะ เพราะว่า
จ้ะเพราะว่าน้องหงไป
สิเอาของเอกโรงพยาบาลรัฐบาลเลยเนาะ
เพราะว่าน้องหงไปคลินิกที่แรกคลินิกมันก็ต้องเสียอยู่แล้วเนาะแต่คลินิก
จ้ะ
น้องอยากรู้ว่าท้องท้องหรือบ่ท้องซื่อๆน้องหงก็เลยไปสาวอยู่คลินิกสองเทื่อ
อั่น จ้ะ อันนี้ก็สิมาอัปเดตค่าใช้จ่ายที่น้องหงใช้ไป เราไปโรงบาลสองเทื่อเนาะ
จ้ะ
จ้ะ เดี๋ยวให้น้องหงเว้าสู่ฟังครับผม นี่เอารถมาเปลี่ยนกรองโซล่าครับ หรือว่ากรองดีเซลนั่นแหละ เพิ่นกำลังขี่เข้าไป น้องหงก็นั่งท่าอยู่ในห้องแล้ว
บ่ให้มาคนเดียวก็บ่ได้
บ่
เอามานำคือเก่า
มีคนถามเข้ามาว่า อั่น น้องหงฝากท้องอยู่โรงพยาบาลเสียจักบาท
โรงบาลบ่
แม่น
โรงบาลน้องหงฝากครรภ์ฟรีเพราะว่าใช้สิทธิ์สามีเนาะสิทธิ์ประกันสังคมน้องหงได้เสียแต่ค่ากวดเลือดกับตรวจฉี่เนาะแล้วก็ค่ายา
อืม จ้ะ จ้ะ
พันพันเท่าไหร่พัน
พันสามสิบกว่าบาท
พันพันสามสิบห้าบาท
จ้ะ
เสียแค่พันสามสิบห้าบาทเนาะฝากครรภ์ครั้งแรกเดือนที่สองเมื่อกี้ก็เสียสามร้อย
อืม
สามร้อยมีแต่ค่าตรวจฉี่กับค่ายา
จ้ะ ตรวจฉี่ ตรวจฉี่นี่บ่ได้เสียแล้ว เพราะว่าเพิ่นตรวจไอ้นั่นซื่อซื่อ
อ๋อมีแต่ค่ายา
ตรวจย้ำเบิ่งซื่อซื่อจ้ะ
มีแต่ค่ายาค่าใช้บริการบ่
แม่น
แต่ว่างวดหน้าบ่รู้สิได้เสียเท่าใดเนาะเนาะฟันน้องหงคือสิผุหลายซี่อยู่
<laughs> แล้วป้าหมอเพิ่นก็คำนวณค่าใช้จ่ายจนถึงคลอดมาแล้วประมาณสองถึงสามหมื่นกว่า
สองสองหมื่นห้านั้นคาดเดาว่าจะเป็นคลอดคลอดเองเนาะหรือว่าคลอดธรรมชาติ
จ้ะ
แต่ว่าสามหมื่นกว่าบาทจะเป็นคลอดคลอดแบบผ่าคลอด
จ้ะ ราคาอาจสิบ่ได้ลงตัวแต่ว่าให้สำรองเงินจ่ายไปก่อน
เพิ่นสำรองไว้เพิ่นคาดเดาว่าสามหมื่นห้าเนาะ
อืม
แต่ว่าฝากครรภ์แต่ละเดือนบ่รู้ว่าจะได้เสียเดือนน้อยเดือนหลายเนาะเพราะว่าขึ้นกับเคส
จ้ะ
คันว่าได้ซาวได้หยังมันก็แพงอีกเพราะว่าซาวมันก็ ซาวเทื่อหนึ่งก็แปดร้อยเนาะซาวอยู่โรงบาล
ก็แล้วแต่ละโรงบาลก็ราคาบ่ส่ำกันอยู่แล้วเนาะ
แล้วก็แล้วแต่แบบแล้วแต่เคสคันมีคันได้ตรวจหลายก็ได้เสียหลาย
ก็ จ้ะสรุปแล้วน้องหงฝากครรภ์ฟรี
ฝากครรภ์ฟรี
อยู่ในโครงการฝากครรภ์ฟรีเนาะเพราะว่าไอ้ประกันสังคม
ฝากครรภ์ฟรีใช้สิทธิ์ของพ่อ
จ้ะ
สิทธิ์ประกันสังคม อันนี้เพราะว่าน้องหงมีทะเบียนสมรสน้องหงก็เลยใช้สิทธิ์พ่อได้
จ้ะ เป็นใดอาการของท้องเดี๋ยวนี้
ก็แพ้แพ้แน่บ่แพ้แน่แล้ว
ตัวน้อยดิ้นดีบ่
เริ่มอันนั้นน่ะแหละเริ่มมันดุกดิกดุกดิกละ
อืม นี่ครับท้องก็ไข่อ่องล่องขึ้นเรื่อยๆถือว่าใหญ่เร็วเดะเนาะนี่
เข้าเดือนที่สี่แล้ว
เข้าเดือนที่สี่แล้ว ตัวเล็กก็
สิบสามสิบสี่สิบสี่สัปดาห์แล้ว
ตัวเล็กก็คุณแม่กินหยังลงไปถูกใจก็ดิ้นดอกแดกดอกแดกดอกแดก
เป็นเหนียวเหนียวในเวลานั้นกินแล้วแล้วเวลาหิวเวลาหิวกะ กะทิแบบจักจีไหม
จ้ะ
กินอิ่มก็จักกะจีอีก ตอนหิวก็จักกะจี น้องหงปล่อยให้น้องหงหิวบ่ได้เด้คันหิวละสิฮากอย่างเดียว คันหิว
อืม
กินขนมก็แก๊กก็แก๊กอยู่ห้อง <laughs> เมื่อคืนยังกิน
แล้วตัวเล็กนี่ได้ชื่อไป ตั้งชื่อให้ตัวเล็กยังนี่
นะ
อืม
ลูกสาวอ่ะ เอาชื่อลูกสาวลูกชาย
เอาได้ทั้งสอง เพราะว่าตอนนี้บ่ทันได้รู้เพศเนาะต้องท่าเบิ่งช่วงห้าเดือนเนาะซาวเบิ่งห้าเดือน
เพิ่นพ่อเพิ่นตั้งว่าน้องเลโอว่าซั่น
น้องเลโอ
เพิ่นว่าเลโอเป็นตัวแทนของของคำว่าลาว
แม่นก็ L A ขีด O ก็ต่อกันก็เป็นลาว จ้ะ
เลโอ
จ้ะ
น้องเลโอ
น้องเลโอ ก็ชื่อนี้ก็ได้ใช้เทิงผู้หญิงผู้ชายก็ได้ผู้ใดเกิดก่อนผู้นั้นก็ได้ใช้
ผู้ชายน่าจะเหมาะกว่าเลโอ
แม่นบ่ แต่ว่าในท้องนี่ให้เป็นผู้หญิงเด้อ
ถ้าผู้หญิงอะ
เรโอคือเก่า <laughs> ผู้ชายเลโอลอลิงผู้หญิงเรโอรอเรือเด้อ
ชื่อชื่อจริงเลย มีชื่อจริงไป
ชื่อจริงชื่อจริงว่าสิให้ปู่ตั้งให้
ให้ปู่ตั้งชื่อจริงให้แต่ว่าชื่อเล่นป้าป้าเพิ่นตั้งเอง
จ้ะ
ป้าป้าเพิ่นตั้งว่าเลโอ แต่ก่อนเถียงกับเมียแต่ตอนน้องหง กำลังสิตั้งครรภ์ว่าถ้ามีน้องหงท้องน่ะเพิ่นตั้งชื่อให้ลูกว่าเหนียวเหนียวน้องหงบ่มัก
<laughs> น้องเหนียวเหนียวเนาะ
เพราะว่าเพิ่นมักคักอันเหนียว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 เพราะว่าพ่อเพิ่นเบิ่งหนังจีน
อืม
ไปเห็นอยู่หนังจีนว่าเหนียวเหนียวมันก็ซื่อคือเธอได้ล่ะว่าซั่นบ่บ่บ่มักเนาะน้องหงบ่มัก
<laughs>
มาตั้งชื่อเลโอ น้องก็สิห้ามอีกก็สิว่าขัดใจอีกก็เลยเออเอาเอาไปก่อน
เอาไปก้อยนะเอาอีหลีนั่นแหละเนาะ <laughs> ก็น้องเลโอแหละ
เลโอ
จ้ะ
พัดผู้ใดบ่ได้พัดผู้ใดอะ
บ่ เอาชื่อ ผู้ที่สองว่าสิเอา ที เอช พู้นแหล้ว
อ๋อ
สองพยางค์เด้อ
อ่ะผู้ที่สองอยู่ติ
ผู้ที่สามก็ เลโอ ที เอช เอา <laughs> สองชื่อบวกกัน <laughs>
มีผู้ที่สองอยู่บ่
อืม พู้นแหล้วเนาะ เอามาไว้เป็นหมู่คุณแม่ยามพ่อไปเฮ็ดงาน เอาไว้หยอกคุณแม่เฮ็ดเวียกช่วยคุณแม่นั่นล่ะ
เอาไว้หยุมหัว
<laughs> อืม
อยู่ท้องไงส่ำนี้ สุชัวร์
ลุ้นเนาะอีกห้า อีกเดือนที่ห้าลุ้นนำกันครับว่าสิได้ผู้หญิงหรือผู้ชาย
นาฬิหารุ่นได้ผู้หญิงผู้ชาย
จ้ะ
ให้เป็นหงส์น้อย
ให้เป็นหงส์น้อยเนาะ อืม
เพราะว่าเบิ่งเขาผู้ใดเห็นเขาว่าหงส์จะได้ผู้หญิง
คุณแม่หน้าบ่เป็นสิวเด้อครับ เป็นน้อยน้อยแต่ทีแรกหั้นล่ะเดี๋ยวนี้ก็เกลี้ยงขึ้นแล้ว
น่าจะ อันที่แรกเพราะว่าฮอร์โมนมันปรับบ่ทันเนาะ
จ้ะ
แต่ว่าผูกเบิ่งท้องยายว่า ยายเฮาเบิ่งท้องยายเฮาว่ายายเฮาว่าผู้หญิง
อืม
ยายเฮาว่าเขายายเฮาว่าท้องหมุน คันผู้ชายท้องมันสิอยู่ต่ำแล้วก็สิแหลมนะคะ
จ้ะ
แต่ว่าอันนี้อยู่สูงแล้วมันหมุน ก็บ่รู้นะว่าผู้หญิงหรือผู้ชายถ้าลุ้นนำกันอีกเดือนกว่าเดือนกว่าก็รู้แล้วว่าเพศใดอะ
จ้ะ
คือว่าแป๊บเดียว
แป๊บเดียว
แป๊บเดียว มาได้สี่เดือนแล้ว
อืม ยังคิดพ้อมื้อที่เจ้าของฮากคักคักอยู่ <laughs>
เมื่อคืนนี้ก็หาเทื่อนึงเนาะ น้องหงนึ่งปลาแล้วกลิ่นปลามันออกน้องนางล้างถ้วยอยู่
จ้ะ
กลิ่นปลามันออกอันมาแบบ
คาว
คาวปลาแล้วก็ฮาก บางอันบางอันน้องหงก็กินได้บางอันน้องหงก็ยังกินบ่ได้อยู่
อืม
แต่บางคนก็ว่าจะได้ลูกชายเพราะว่าน้องหงมักกินอันข้าวกับอันผลไม้ <laughs> แต่ว่าน้องหงบ่มักบ่มักเนื้อบ่มักหยังเพราะว่า
จ้ะ
เห็นแม่เฮ็ดลาบเฮ็ดหยังบ่อยากเขาหาญาติถามว่าคิดยากบ่อันของคาวของหยังผมว่าผมบ่ค่อยคิดยาก ผมอยากกินแต่ของหวาน
จ้ะ
ผมอยากกินนึ่งมื้อบ่ายข้าวไหมปานเคยอั่น แต่ก่อนก็บ่เคยอยากเดะ พอตั้งท้องแล้วคิดยาก
เดี๋ยวเฮ็ดรถแล้วค่อยไปหาเลาะซื้อบักอึไปนึ่งกินเนาะ
มื้อแลงมื้อแลงเขาสิมาไปผ่าขายมื้อนี้มีอยู่แล้ววันวันเสาร์
จ้ะ อืม มี จ้ะ เดี๋ยวอ้ายพาไปเลาะเบิ่ง
แม่เอามักตูมมาแต่ว่าบ่ทันได้ต้ม แม่ว่าต้มบ่าย
บักตูมบักตูม คันบักตูมน้องฮงก็มากินอยู่ไทยเนาะเทื่อแรก กินแล้วติดใจเลย
กินเทื่อแรกกินกับย่า ยาผ่าและยาขูดให้ใบเขาลองกินเบิ่งว่าน้องเราว่าแซ่บ
จ้ะ
รสชาติมันก็จะคือมักมันด่าง
อืม
คือมันด่างแต่ว่ามันบ่มันคือของเขามันด่าง
บักตูมนี่ก็หากินยาก
มันก็จะกลิ่นหอมกว่ามันด่าง แต่ว่าเนื้อมันคือเนื้อมันด่าง
บ่ายกินกับข้าวแล้วเนาะ
อ่าน้องหงค่ะน้องหงกินเองน้องหงจะกินอันในมันเมือกๆพุ่นแล้ว
<laughs> กินบ่เป็น
น้องหงบ่เคยกิน น้องหงก็อยู่ผ่าเพราะว่ายาขูดอาจจะอยู่เปลือกมันเนาะน้องหงก็จะเอาเปลือกทิ่มคันกินเองเด้
ไปกินในยางกัน
ทายามา ก็จะกินอย่าง ว่ามันคืออย่างอาเห็นว่าคืออย่างมักตูมผมถามว่ามักตูมคืออีหยังอันผมว่าต้มไข่ผมว่าต้มไข่อย่างกรอบอาเห็นว่าอย่างมักตูม
อืม
เพราะว่าอย่างตูมเป็นจั่งใดผมเคยเห็นเนาะ
จ้ะ นั่นล่ะครับมื้อนี้ก็มาอัปเดตตัวเล็ก ท้องใหญ่ขึ้นแล้วก็ตั้งชื่อ ให้ ลูกในท้องน้องเลโอ
ลูกค้าเห็น ลูกค้าเห็นผู้ใดก็ว่าให้ได้ผู้หญิงเด้อลูกหลานชายสองคนแล้วแล่นอยู่นี่เอาให้ได้ผู้หญิงถ้าได้ผู้ชายนี่ม่วนเลยว่าซั่น
จ้ะ
ซื้อเสื้ออั่นกีฬานี่เอาเป็นเบอร์หนึ่งเบอร์สองเบอร์สามเด้อก็ได้ผู้ชายว่าซั่น
จ้ะ
คันบ่ได้อั่นผู้หญิงลาวอีกเด้อว่าซั่นเอ้ย
นะครับ นี่ก็น้องเลโอ
ลูกค้าประจำเพิ่นก็เอ็นดูเนาะ
แม่หงคำ จ้ะ มาอัปเดตให้ฟังครับว่าได้ชื่อแล้ว แล้วก็อัปเดตเรื่องค่าใช้จ่ายเนาะครับว่าฝากท้องสาวลาวฝากท้องเสียจักบาท
คัน
นะครับ
น้องหงคันบ่มีอ่าบ่ได้ใช้ประประกันสังคมของสามีก็ ฝากท้องก็สิอยู่ที่ว่าสามพันห้าเนาะเริ่มต้นที่สามพันกว่าบาท
จ้ะ
ดีแต่ว่าใช้ประกัน
อันนี้เบิ่งข้อมูลนำเขามา
เบิ่งข้อมูลนำอันคนที่ว่าเคยท้องมา
แม่น จ้ะ
เห็นซองหนึ่งอยู่แต่ว่า ละเอียดอยู่ดอกเพราะนั้นแนะนำอยู่
จ้ะแต่ว่าของของน้องหงก็ฝากฟรี
แต่ว่าแต่ว่า จ้ะ แต่ว่าค่าคลอดของน้องหงถึงสิเสียสามหมื่นกว่าแต่ก็เบิกคืนได้แต่ก็เพิ่งว่าบ่ได้เบิด ได้ครึ่ง
จ้ะ นะครับเดี๋ยวสิมาอัปเดตเรื่อยๆเนาะครับกับตัวเล็กกับคุณแม่ อาการคุณแม่เดี๋ยวนี้ก็น่าสดใสขึ้น
แต่ตอนนี้แต่ตอนนี้พุงเริ่มออกแล้วเริ่มหงุดหงิดแล้วร้อนง่ายนอนเมื่อคืน ร้อนอยู่เอาห่มออกเบิดกันหนาวบัดนี้
เอาไปเบิ่งรถมาคราวเดียวคุณแม่มานั่งเบิ่งโทรทัศน์แล้วบัดนี้ เพิ่นนะ ห้องนั่งท่ารถมีอั่น ทีวีให้เบิ่งนำนะครับ เบิ่งโทรทัศน์ รถเพิ่นก็เอาขึ้นอั่น ขึ้นห้างขึ้นลิฟต์ไว้แล้วพู้นนะเพิ่นกำลังเปลี่ยนกรองให้เนาะครับ อืม มื้อนี้รถบ่ค่อยหลายครับวันหยุด ไปครับนั่งท่ารถจักคราวก่อนบัดนี้คราวเดียวก็แล้วดอกเพราะว่า แจ้งเพิ่นไว้แล้วเนาะว่าสิเข้ามาเฮ็ดอันนี้เพิ่นก็สั่งของมาไว้เฮ็ดให้เนาะครับ เฮ็ดแล้วแล้วก็สิพากันกลับครับผมบัดนี้
เสร็จแล้วเนาะ ยายมันก็จอดซื้อของ <laughs> ลงคนเดียวให้เมียนั่งง่ายรถว่าซั่น มาแล้ว รถหลาย ได้หยังอ่ะ
ซื้อยาสีฟันก็ไม่ใช่
เนาะ แล้วก็ไปจอดซื้อของให้ยายทวด
ยาสีฟันแก้ปวดเขี้ยว จ้ะซื้อตาชาให้ยายก่อน
จ้า
จึ๊บใส่เข็มขัด นะครับเดี๋ยวขอตัวไปซื้อของก่อนเนาะบัดนี้
ซื้อของแล้วก็สิเข้าร้านเลยเนาะเพราะว่ามีคนอยู่ร้าน
จ้ะ จ้ะ
ตอนนี้ก็ยายกับหลานอยู่
เดี๋ยวไว้พ้อกันคลิปหน้านะครับผม
จ้าสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบอย่างนี้แล้วจ้า
อ่า
บ๊ายบา
บ๊ายบาย
ยสวัสดีจ้า
สวัสดีครับ ฝากติดตามน้องหงกับน้องเลโอ
หงคำเลโอวสันพ่อคนตั้งให้
ฝากติดตามได้ด้วยครับ
จ้าติดตามน้องหงเน่